สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ครับชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม ทุกจังหวัดครับผม อาจารย์หนุ่มครับนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ มีเรื่องราวดีๆครับผมมาขอนำเสนอครับ อาจารย์ทุกท่าน เรื่องนกฝึกก่อน1 ปี นกฝึกก่อน2 ปีครับผม นกฝึกก่อนขวบครับ ก็จะถือเป็นคำบอกเล่าครับของ คนเฒ่าคนแก่ครับอาจารย์สมัยก่อนครับว่าต้องให้ได้อายุก่อนครับผม อย่างน้อยๆก็ต้อง1 ปีครับ ชาวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับผมกลุ่มนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ไม่รอครับผมไม่รอ1 ขวบครับ อยู่ที่ใจนกครับผม ได้ฝึกได้ทดลองกันมาเยอะแล้วครับ หลายตัวครับหลายสิบตัวครับ ฝึกก่อนขวบ5 เดือน8 เดือน9 เดือน10 เดือนครับผม เป็นต่ออยู่ทุกวันนี้ครับผม ยังเล่นได้อยู่ครับ3 ปี4 ปีครับยังเล่นได้ดีครับ ครับก็ ลองเอาไป เป็นแนวทางดูนะครับอาจารย์ทุกท่าน ถ้าไม่รออายุนะครับผมถ้าไม่รออายุ1 ขวบ2 ขวบครับ ก็ฝึกได้เลยครับ ก็สังเกตอาการนกดังนี้ครับผม นกที่จะฝึกก่อนขวบได้คือต้องนิ่งครับต้องนิ่งต้องเชื่องครับผมแล้วต้องสู้นกแล้ว ครับก็ ไม่จำเป็นครับจะต้องรออายุครับ1 ปี2 ปีครับ ผมฝึกกันเลยครับผมฝึกกันเลย ครับนกที่มันจะเป็นต่อครับมันเข้าพเนียดแล้วมันเล่นเลยครับ ครับถ้าอาจารย์ท่านใด จะรอขวบก็ไม่ว่ากันนะครับผมไม่ว่ากันครับ ถ้านกเล่นเยอะก็รอขวบ2 ขวบก่อนก็ได้ครับผม ครับก็ มาบอก มากล่าวเป็นแนวทางครับผมไม่ได้มา ชี้แนะอะไรมากมายนะครับ ก็เคยฝึกมาหมดแล้วครับผมขวบครึ่ง2 ขวบ ฝึกแล้วไม่สู้นกก็มีครับใจไม่ดีครับได้ปล่อยทิ้งก็เยอะแยะครับผม ครับก็ เป็นเรื่องราวที่มาแชร์ให้อาจารย์ทุกท่านครับได้รับฟังครับผมเชื่อ ก็เชื่อครับไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับผมเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ กับการปฏิบัติจริงของ นกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์10 กว่าท่านครับ ที่ได้ทดลองกันมาครับผม ครับก็ไม่รอครับไม่รอขวบ อยู่ที่ตัวนกครับเราสังเกตเอาครับผมว่านกควรฝึกไหม สู้นกหรือยังเชื่องดีหรือยังครับ ครับไม่ใช่ว่าดิ้น เอาข้าวเอาน้ำให้ยังดิ้นอยู่ก็ยังฝึกไม่ได้นะครับต้องให้เชื่องก่อน จะรอขวบครึ่ง2 ขวบก็แล้วแต่สถานการณ์ของตัวนกครับบางทีก็รอครับผม ถ้าตัวไหนขึ้นแล้วลงปีกแล้วสู้นกเต็มที่แล้วครับ5 เดือน8 เดือน9 เดือนครับฝึกเลยครับผม ไม่เสียครับ ไม่เสียยังเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ครับหลายตัวครับนกในทีมงานครับฝึกก่อนอายุ ก็ยังเล่นกันตามปกติครับ ครับก็เป็นแนวทางครับที่มาบอกมาเล่าสู่กันฟังครับกับนกฝึกก่อน1 ปี นกฝึกก่อนขวบ ครับก็มันอยู่ที่ใจนกครับผม นกยังไม่ถึงปีก็ฝึกได้ครับถ้ามันสู้ครับถ้ามันนิ่งแล้วสู้แล้ว บางทีก็รอครับเป็นบางตัวครับบางตัวคารมดีครับมีอ่างก็รอไปปี2 ปีครับเอามาฝึก ใจไม่ดีก็มีครับปล่อยทิ้งก็เยอะครับผม ครับเป็นแนวทางปฏิบัตินะครับผม แจ้งอีกอย่างหนึ่งครับในช่อง YouTube ของนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ของอาจารย์หนุ่มครับ คอมเมนต์ FC ไม่ได้ครับผม FC คอมเมนต์เข้ามาครับอาจารย์หนุ่มแตะเข้าไปดูไม่เห็นครับผม ครับก็ฝากขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวจะแก้ไขครับผมอย่าคอมเมนต์ด่าอาจารย์หนุ่มกันแล้วกันครับผม <laughs> อาจารย์หนุ่มเข้าไปดูไม่ได้ครับผม ครับมีเรื่องราวดีๆแค่นี้ครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ